เข้ามาที่เมนูของตัวเครื่องพิมพ์นะครับ หัวข้อที่เขียนว่าถ่ายเอกสารครับผม กดที่คำว่าถ่ายเอกสารครับ ทีนี้สังเกตเขาก็จะมีเมนูนะครับ สามารถเลือกถ่ายเอกสารขาวดำหรือว่าสีได้นะครับ โดยปกติ ก็แล้วแต่ท่านใดจะสะดวกถ่ายไซส์ไหนนะครับ ฟังก์ชันของการย่อขยายนะครับ เพื่อนำมาใช้กับกระดาษโฉนดที่ดินเขาจะอยู่ตรงนี้ครับ กดคำว่าลดหรือว่าเพิ่มครับ ให้เลื่อนมาที่เมนูที่เขียนว่า B4 ย่อลงไปขนาดไซส์ A4 ครับ กดเลือกได้เลยครับ จากนั้นตัวหัวข้อตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าลดให้พอดีกับกระดาษเนี่ย ก็กดเปิดไว้นะครับ จากนั้นกดตกลงครับ เราก็นำตัวโฉนดที่ดินนะครับ ตัวอย่างเปิดฝาสแกนได้เลยครับ จากนั้นก็กดวาง การวางตำแหน่งของโฉนดจะวางตรงนี้นะครับ วางชิดมุมนะครับ จากนั้นก็กดถ่ายได้เลยครับ ก็จะได้ตัวเอกสารมานะครับ อันนี้จะเป็นวิธีการถ่ายแบบหน้าเดียวนะครับ ซึ่งหลาย ๆ ท่านก็บอกว่าโดยปกติการถ่ายโฉนดที่ดินเนี่ย เราจะถ่ายทางด้านหน้าและก็ด้านหลังนะครับ สินค้าตัวนี้เรามีฟีเจอร์ก็คือสามารถถ่ายเอกสารแบบ 2 หน้าออโต้ได้นะครับ ถามว่าทำอย่างไรนะครับ ถ้าต้องการถ่ายเอกสารแบบหน้าหลังออโต้นะครับ ให้มากดที่หัวข้อนี้เลยครับ 2 ด้านนะครับ กดครับผม แล้วก็เลือกเป็น 2 ด้านครับ จากนั้นกดตกลงได้เลยครับ ทีนี้ เช่นเดิมครับ เรายังวางในตำแหน่งเดิมอยู่นะครับ จากนั้นก็กดคำว่าถ่ายเอกสารครับ เขาจะแจ้งให้เรากลับด้านของกระดาษนะครับ มันจะมีข้อความแจ้งอยู่นะครับ ว่าให้เรากลับด้านนะครับ ก็กดเปิดฝาครับผม จากนั้น กระดาษตรงด้านหลังนะครับ ผมมีทำสัญลักษณ์ไว้แล้วนะครับ ว่าเป็นกระดาษด้านหลังนะครับ ก็กดสลับตำแหน่งครับผมวาง จากนั้นก็กดคำว่าเริ่มสแกนต่อได้เลยครับ โอเค เขาก็จะได้กระดาษนะครับโฉนดไซส์ที่ดินนะครับ จากขนาดไซส์ B4 มาลงสู่ขนาดไซส์ A4 นะครับ แต่ถ้าเกิดหลายๆคนก็จะถามว่า เอ๊ะทำไม สัดส่วนของตัวสำเนาเนี่ยมันไม่ได้เต็มไซส์ของกระดาษนะครับ ก็ต้องแจ้งว่าเนื่องจากกระดาษมันมีขนาดสัดส่วนที่แตกต่างกันนะครับ ดังนั้นถ้าเราใช้ เมนูที่เขียนว่า B4 to A4 เนี่ย เขาก็อาจจะไม่ได้ฟิตไปกันกับไซส์ของกระดาษโดยตรงนะครับ ทีนี้เท่าที่ผมลองทดสอบนะครับ เพื่อที่จะทำให้ลูกค้าเนี่ยได้ตัวต้นฉบับลงไปกระดาษ A4 แบบเต็มไซส์ของกระดาษทำอย่างไรครับผม อันนี้กดออกมาก่อนนะครับ การตั้งค่านะครับเพื่อให้กระดาษ ไซส์ B4 นะครับ ลงไป A4 แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับทำอย่างไรครับผมก็ วางในตำแหน่งเดิมก่อนนะครับ กดเข้าคำว่าถ่ายเอกสารครับ สังเกตบรรทัดที่เขียนว่าลดหรือว่าเพิ่มนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ กดเข้าไปครับ ให้เรากำหนดเปอร์เซ็นต์นะครับเป็น 85% กดเป็น 85 นะครับ กดจากนั้นกดตกลงครับ จากนั้นก็กด ตกลงครับผม หากต้องการถ่ายเป็น 2 ด้านนะครับ ก็กดคำว่า 2 ด้านหรือว่า 1 ด้านก็ได้นะครับ ตัวอย่างผมจะถ่ายเป็น 2 ด้านครับ จากนั้นกดตกลงนะครับ โอเค ตั้งค่าเป็น 85% แล้วนะครับ ถ่ายเอกสารแบบ 2 ด้านนะครับ กระดาษที่ต้องใช้ออกมานะครับ จะเป็นกระดาษไซส์ A4 นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะปรับความเข้มเพิ่มเติมนะครับ เพื่อที่จะเห็นตัวอย่างงานได้ง่ายขึ้นนะครับ กดความเข้มได้เพิ่มเติมประมาณสักนี้แล้วกันนะครับ กดตกลง จากนั้นกดคำว่าถ่ายเอกสารได้เลยครับ จากนั้นกลับฝั่งของด้านหลังนะครับ แล้วก็กดคำว่าเริ่มสแกนได้เลยครับ สังเกตว่ารอบนี้เนี่ยตัว กระดาษที่ถ่ายออกที่ทำการถ่ายออกมาเนี่ยเขาก็จะดูเต็มสัดส่วนของกระดาษนะครับ เมื่อเทียบกับตอนแรกนะครับ นี่คือจะเป็นตอนแรกครับ ตอนแรกดูสัดส่วนของกระดาษเขาก็จะไม่ได้ดูแบบเต็มของกระดาษนะครับ อันนี้ก็ให้ตั้งค่าตามที่ผมแนะนำได้นะครับ ทีนี้ บางคนก็จะถามว่า ลูกค้ามาถ่ายโฉนดที่ดินครั้งหนึ่ง จำเป็นจะต้องมาตั้งค่าแบบนี้ทุกครั้งหรือไม่นะครับ จริงๆ เราสามารถกดบันทึกค่าไว้นะครับ เพื่อจะทำให้ครั้งหน้าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องมาตั้งค่าบ่อยๆนะครับ การบันทึกค่าการถ่ายเอกสารไว้เป็น favorite หรือว่าเป็นสิ่งที่เราใช้เป็นประจำถามว่าทำอย่างไรครับผม ให้มากดคำว่า present ครับ ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปดาว กดไปได้เลยครับ จากนั้นนะครับ เราสามารถกดคำว่า ลงทะเบียนการตั้งค่าผู้ใช้ได้เลยครับ กดไปครับ 1 ครั้ง จากนั้นกดใช่ครับ กดปิดครับ โอเค ทีนี้ให้กลับมาดูว่าสิ่งที่เราบันทึกค่าไว้ครับ มันอยู่ตรงไหนนะครับ ครั้งต่อไปนะครับ เวลาเราจะทำการถ่ายเอกสารโฉนดที่ดินนะครับ ก็มากดคำว่า preset ครับผม จากนั้นให้ทำการกดเพิ่มนะครับ สิ่งที่เราใช้งานเป็นประจำนะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็คือจะเป็นวิธีการถ่ายเอกสารโฉนดที่ดินนะครับ กดคำว่าเริ่มเพิ่มใหม่ได้เลยครับ ทีนี้กดคำว่าถ่ายเอกสารครับ จากนั้นนะครับ เราก็มาตั้งค่าตามที่เราต้องการนะครับ ตามเมื่อกี้เลยก็คือเป็นการลดขนาดอยู่ที่ 85% นะครับ ถ่ายแบบ 2 ด้านนะครับ ปรับความเข้มไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่คือสิ่งที่เราตั้งค่าไปก่อนหน้านี้นะครับ จากนั้นกดคำว่าลงทะเบียนได้เลยครับ สามารถใส่ชื่อได้ครับ ตัวอย่างผมจะใส่ชื่อว่าโฉนดชอชิง ชอชิงอยู่ไหนโฉนดที่ดิน โอเค จากนั้นกดตกลงได้เลยครับ โอเค นี่คือสิ่งที่เราตั้งค่าไว้ทั้งหมดนะครับ จากนั้นกดตกลงได้เลยครับนะครับ จากนั้นกดออกมาได้เลยครับ ครั้งต่อไปทำอย่างไรครับผมเนี่ยเราต้องการถ่ายเอกสารโฉนดที่ดินแล้วนะครับ กดคำว่า preset ครับปุ๊บ กดเข้ามา กดคำว่าโฉนดที่ดินได้เลยครับปุ๊บ กดปิดได้เลยครับ จากนั้นก็กดถ่ายเอกสารได้เลย เราไม่ต้องตั้งค่าอะไรแล้วครับ ค่าที่เรามีการบันทึกไว้นะครับ จะอยู่ในหัวข้อโฉนดที่ดินทั้งหมดครับ กลับด้านครับ กดเริ่มการสแกนได้เลยครับโอเค เราก็จะได้การบันทึกค่าการถ่ายเอกสารโฉนดที่ดินอยู่ในตัวเครื่องพิมพ์ของเรานะครับ โดยเฉพาะสินค้ารุ่นยอดนิยม แล้วก็นิยมมาใช้งานกับฟังก์ชันนี้ก็คือ L15150 นะครับ ครั้งต่อไปเราเปิดปิดเครื่องใหม่นะครับ โหมดของการถ่ายเอกสารโฉนดที่ดินก็จะไม่ได้หายไปไหนนะครับ เขาก็จะอยู่ในหัวข้อ Preset ครับผม ตั้งค่าไว้ว่าโฉนดที่ดินครับผม ก็สำหรับท่านใดนะครับที่ ทำการถ่ายเอกสารโฉนดที่ดินบ่อยๆนะครับ สามารถใช้คลิปวิดีโอตัวอย่างนี้ เอาไว้ดูเป็นตัวอย่างส่งให้กับลูกค้า หรือว่าลูกค้าท่านใดที่เข้ามาดูนะครับ สามารถดูเป็นตัวอย่างเพื่อประกอบการใช้งานได้ครับสำหรับคลิปวิดีโอวันนี้ก็ขอบคุณและก็สวัสดีนะครับ